สรุปครม.อุ๊งอิ๊งจบไหมนิ่งหรือยัง
อืม
จบไหมนิ่งหรือยัง
อืม
ไปจับอาการจากคำให้สัมภาษณ์ของคุณภูมิธรรมดีกว่า
ค่ะ
ไปจับอาการจากคำให้สัมภาษณ์ของคุณภูมิธรรมนะ
นักข่าวเขาไปถามพี่อ้วนภูมิธรรมไงเรื่องโผ
อืม
อืม
ตอนนี้นักข่าวถ้าเจอคุณภูมิธรรมนะผู้จัดการรัฐบาลนะจะยิง แค่สองคำถามและเกี่ยวพันกับแค่สองพรรคเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
เริ่มจากคำถามแรกก่อนพปชรส่งโผเข้ามาสองโผสายบ้านป่าก็ส่งโผมาสายผู้กองธรรมนัสก็ส่งโผมาถามว่าเพื่อไทยจะรับพิจารณาโผของใครโผประวิตรหรือโผธรรมนัส
อืม ยึดโผใคร อ่า ไปฟังไหม เชิญค่ะ
ในส่วนของแกนนำพรรคเพื่อไทยรับโผของกลุ่มลุงป้อมหรือรับโผของกลุ่มร้อยเอกธรรมนัส
เอ่อได้มาเกือบหมดแล้วนะครับแต่ก็ของพลังประชารัฐยังไม่ชัดเจน
แล้วในส่วนของเพื่อไทยนี่จะเอากลุ่มลุงป้อมหรือกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสคะ
ก็ขณะนี้เราให้ทั้งหมดไปคุยกันเอง ให้จบแล้วว่าสรุปว่าไงถ้าเขาสรุปกันมันเป็นก้อนเดียวก็จะได้จบ
แล้วถ้าเขา
แต่ถ้าเขาไม่มีก็ต้องมาดูว่ายังไงครับ
ตามกฎหมายพรรคการเมืองนี่มันทำได้ไหมคะเพราะมันมีมาตราหนึ่งที่บอกว่าการจะดำเนินการใดๆมันต้องผ่านกกบหรือมติของพรรค
ก็ก็อยู่ที่ว่าเขายังเป็นพรรคร่วมกันอยู่หรือเปล่า
แล้ว
ถ้าเขายังเป็นพรรคร่วมกันเราก็ต้องไปตามมติพรรคแต่ถ้าเขาเกิดแตกขึ้นมามันก็จะกลายเป็นพรรคเป็นผูกการเมืองกับเป็นพรรคการเมือง
แต่แต่ร้อยเอกธรรมนัสก็อยู่กันไปแบบนี้ถ้าเขาไม่ขับแล้วมันจะทำได้หรือคะในแง่ของกฎหมายพรรคการเมือง
ก็ก็ต้องดูรายละเอียดนะครับดูว่าผลออกมาเป็นยังไงนะครับแล้วก็ยังไงก็ตามก็ต้องรีบคิดว่าได้เท่าที่ได้ฟังว่าวันนี้จะจะรีบจัดการให้ชัดเจนก็คือขอความชัดเจนนะครับเมื่อคืนก็มีการโทรศัพท์มาคุยหลายเรื่องผมก็บอกว่าไปจัดการให้ชัดเจนออกมาแบบไหนเอาให้สังคมรับรู้ไม่ไม่ต้องให้ข่าวต่างคนต่างให้ข่าวว่าอันนี้เรียบร้อยนั้นเรียบร้อยนะฮะเพราะว่าเราไม่เข้าไปแทรกแซงข้างในอยู่ที่ว่าจัดการยังไงแล้วเราก็จะมาดูว่าจะร่วมมือกันยังไง
คนที่โทรมา
สามารถจะตั้งรัฐบาลได้หรือไม่อย่างไร
คนที่โทรมาคุยนี่คือทั้งสองฝั่งใช่ไหมคะ
ง่ายครับคนกลางๆ
กลางๆที่เป็นผู้ประสานทั้งสองฝั่งนี่เหรอ
คนกลางๆที่อยู่ในพรรคก็โทรมา
อ๋อโทรมาเพื่อแล้วคนกลางๆคนนี้เขาประสานทั้งสองฝั่งหรือว่าเลือกข้างเขาที่เขาโทรมา
เอ่อเขาน่าจะไม่ได้เลือกข้างมั้ง
เหรอ
แต่เขาอยากเห็นให้มันเป็นชัดเจนผมก็บอกว่าไปจัดการละกันเอ่อทางเราไม่มีปัญหาอะไรคือเราต้องการความชัดเจนคิดว่าคนที่จะร่วมมือกันในการทำงานได้จริงๆระหว่างที่ทำงานร่วมกันไม่มานั่งแทงกันข้างหลังหรือไม่มานั่ง มีปัญหานะครับเอาเท่านั้นแหละเพื่อต้องการให้รัฐบาลรีบเดินหน้าทำงานได้
<laughs> นักข่าวภาคสนามคนเมื่อสักครู่ถามเก่งนะใช้ได้ใช้ได้
อืม มองเห็นประเด็นไง
ใช้ได้ใช้ได้
เลยพยายามจิกเพื่อเอาคำตอบ
ใช้ได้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  คำถามก็คือโผประวิตรโผธรรมนัสเพื่อไทยเลือกพิจารณาโผไหนโผของใคร
ค่ะ
ปรากฏว่า ผู้จัดการรัฐบาลของกระผมคุณภูมิธรรม
ก็ไม่ธรรมดา
ลากนักข่าวออกมหาสมุทร
เห็นไหม ก็ไม่ธรรมดา
ลากนักข่าวออกมหาสมุทรนักข่าวก็ยื้อยุดฉุดกระชากลากผู้จัดการรัฐบาลกลับขึ้นฝั่งอีกครั้งหนึ่ง
อืม ถูกลับมาอีกอะ เพราะยังไม่ได้คำตอบ
สรุปนะผม ผมผมย่อคำเดียว ผู้จัดการรัฐบาลดึงเชงเรื่องโผพปชร โยนให้ไปเคลียร์กันเองซะให้จบให้สะเด็ดน้ำไปกว่านี้
ให้เหลือหนึ่งโผ จะได้ไม่มีปัญหา
แต่ด้วยความเคารพนะจะดึงเชงทำไม
มันไม่ได้หรอก
จะดึงเชงทำไม
เพราะ
ทำไมไม่พูดให้ชัด
ว่าเลือกแล้ว
จะดึงเชงทำไม
เลือกแล้ว
ที่ต้องตั้งคำถามอย่างนี้ก็เพราะว่าคุณทักษิณก็พูดชัดแล้วนี่
เขาเลือกแล้ว
ว่าเลือกธรรมนัส
เออเขาเลือกร้อยเอกธรรมนัสเขาไม่เอาหรอกโผลุงป้อม
แต่ผู้จัดการรัฐบาลยังให้สัมภาษณ์แบบดึงเชงโผครม.ในส่วนของพปชร
อืม
ทำไมจึงดึงเชงคำไม่เป็นประเด็น
หรือดึงเชงรออะไรหรือเปล่า
ดึงเชงค้างไว้ก่อนนะ
อืม อ่าดึงเชงนะคำนี้ดึงเชงรออะไรหรือเปล่าอืม
ดึงเชงค้างไว้ก่อนนะดึงเชงค้างไว้ก่อนนะ แต่ดึงเชงทำไมก็ในเมื่อ คุณทักษิณก็พูดชัดเจน
มันจบข่าวไปแล้ว
มันก็ต้องเลือกผู้กองธรรมนัส
อืม
ทำไมไม่พูดให้ชัด ทำไมยังดึงเชงดึงจังหวะติดชึ่งโอเคนักข่าวถามต่อเรื่องประชาธิปัตย์มีข่าวว่าจะเข้ามาร่วมจะเข้ามาเสียบ
อ่า ค่ะ ไป
แทนสายบ้านป่า
ใช่ลองฟังดิว่าคำตอบอย่างไรจับคำตอบดีๆนะคะเชิญค่ะ
แล้วในกระแสข่าวที่ว่าพรรคประชาธิปัตย์ได้เข้าร่วมด้วยล่ะคะ
ยังไม่ไปถึงขั้นนั้นครับตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ตรงนี้อยู่ว่า ทั้งหมดที่จับมือร่วมกันเนี่ยยังจับมือร่วมกันอยู่หรือเปล่าเหลือพรรคพลังประชารัฐที่ไม่ชัดเจนขนาดนี้ก็เอาให้ชัดเจนว่าจะยังเป็นพรรคเดียวกันหรือเปล่ายังจะยื่นอย่างไรแล้วเงื่อนไขที่ยื่นมาเนี่ยเราพอใจกับเงื่อนไขนั้นไหมเราก็จะเสนอให้ชัดเจนว่าจะเอาอะไร
ความหมายคือถ้าพลังประชารัฐไม่ชัดเจนประชาธิปัตย์ก็มาเสียบได้เลยใช่ไหมคะ
ผมบอกไปแล้วว่าถ้าไม่ชัดเจนอาจจะไม่ได้ทั้งสองชุดหรืออาจจะได้ชุดใดชุดหนึ่งก็ไปว่ากัน
อืม
เดี๋ยวแกะ
ได้คำตอบไหมได้คำตอบไหม
แกะทีละพรรคนะ
ค่ะ
ในส่วนพปชร อย่างไร ก็ต้องเลือกผู้กองธรรมนัส
จบแล้วล่ะอันนั้น
ประเด็นที่สองในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์อืม
อย่างไรก็เข้าร่วม
ค่ะ
ในครั้งนี้นะ
อ่ะจบละ
เว้นแต่วินาทีสุดท้าย
มีอะไรพลิก
มี มีข้อมูลใหม่ที่ทำให้ต้องพลิกกันสนั่นหวั่นไหวแต่ในชั้นนี้เช้าวันนี้ยังเป็นอย่างนี้อยู่
พรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมแล้วก็พลังประชารัฐก็มีแค่ปีกร้อยเอกธรรมนัสเท่านั้นถูกไหมคะ
ปรากฏว่าผู้จัดการรัฐบาลของกระผมก็ตอบแบบดึงเชงทั้งในส่วนของพปชรและปชปคำถามก็คือดึงเชงทำไม
ค่ะ
ต่อไปนี้คือคำตอบ
ค่ะ
ที่จริงเราพาดหัวข่าวบนจอทีวีแล้วนะ
เออ
ดึงเชงเพื่อรอโผเพื่อไทยให้นิ่งปัญหาใหญ่สุดขณะนี้ก็คือโผพรรคเพื่อไทยยังไม่นิ่ง
ค่ะโผออกมาเยอะมากนะ
โผพรรคเพื่อไทย ยังไม่นิ่ง
พี่ดนัยสื่อวันนี้ออกมาหลายโผเลยนะแค่สื่อนำเสนอก็หลายโผอะ
โผพรรคเพื่อไทยวันนี้ยังไม่นิ่งดังนั้นมันเป็นมันเป็นยุทธวิธี
ค่ะ แท็กติกช่วงจังหวะ
มันเป็นแท็กติกในการฟอร์มครม.
ค่ะ
พรรคตัวเองยังไม่นิ่ง
อืม
ดังนั้นรอให้พรรคตัวเองนิ่งสักนิดหนึ่ง
เดี๋ยวฉับฉับฉับตัดสินใจได้
ดังนั้นดังนั้นในส่วนพรรคร่วมไม่ยาก
ค่ะ
มันมีคำตอบอยู่ในใจแต่พูดออกมาไม่ได้ เพราะถ้าผิดฝาผิดตัวถ้ามันมีอะไรต่อมีอะไรที่มันไม่ใช่ ที่มันเปลี่ยนไปแล้วมันจะกลับตัวไม่ได้มันจะกลับลำไม่ได้
ค่ะ
ดังนั้นไม่พูดดึงเชง
ค่ะสำคัญ
รอที่สำคัญที่สุดคือต้องรอให้โผในส่วนของพรรคเพื่อไทยนิ่งซะก่อนแล้วค่อยไปสร้างความชัดเจนในเรื่องของพรรคร่วมซึ่งมันไม่ยาก
ค่ะ ไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยาก
เพราะมันมีคำตอบอยู่ในตัวเองอยู่แล้วแหละ
คุยกับประชาธิปัตย์พศนี้ง่ายจะตาย
ค่ะ
คุยกับผู้กองธรรมนัสก็ไม่ยาก
ก็ยิ่งง่ายเลยยิ่งง่าย
ก็ไม่ยาก
อืม
พรรคภูมิใจไทยไม่ได้เป็นปัญหาอยู่แล้วเขาก็อยู่ของเขาตรงนั้น
เอออย่ามาแตะอย่ามาข้ามแดนแล้วกัน
ก็แค่นั้นแหละไม่มีอะไร
<laughs> ค่ะ
แต่ไอ้ที่มันยังไม่นิ่งก็คือโผพรรคเพื่อไทยเมื่อยังไม่นิ่งมันก็ต้องดึงเชงมันก็ต้องติดชึ่งนี่คือคำอธิบายนี่คือการอ่านข้ามช็อตนะครับถ้าผิด คุณภูมิธรรมกรุณา เข้ารายการแก้ข่าวด้วยก็แล้วกัน <laughs>